พอชิตะ เห็นตาแจกบ่อยู่หั่น เห็นแล้วว่าอัน
วันที่สิบสี่นี่เพิ่นสิมาหา
น่า โอ้ พ่อไปอ่าอ่ามาแล้วครับมัน
เจ็ดพอคอว่างพอดี
ป้าเจ็ดพ่อก็ว่างพอดีแม่
เรียนอยู่ชัยภูมิแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะเมื่อวานนี้อีหลาอุ๋งอิ๋งแล้วก็ครอบครัวเนาะค่ะพี่น้องก็ได้มอบถุงของใช้เบื้องต้นให้กับพ่อแม่พี่น้องเฮาที่ย้ายมาจากตะเข็บชายแดนแล้วก็มาอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวเนาะค่ะโดยงบประมาณของเจ้าของเองเนาะค่ะโดยงบประมาณของครอบครัวของอีหลาอุ๋งอิ๋งเองค่ะโดยประมาณนี่ก็ประมาณแสนหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะก็เฮ็ดไปเพื่อที่จะไปมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องเฮาที่อยู่ศูนย์พักพิงที่อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษได้หลายหม่องเนาะค่ะพี่น้องได้หลายจุดที่เพิ่นได้ไปอาศัยอยู่ค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นของใช้เบื้องต้นเนาะค่ะเพิ่นก็บ่อยากเอิ้นถุงยังชีพค่ะพี่น้องก็เป็นของใช้เบื้องต้นหลายๆอย่างที่ได้นำไปมอบให้ส่วนศูนย์ที่ขอมาทางแม่หน่อยเนาะค่ะที่ประสานงานไปทางแม่หน่อยที่ยังมอบบ่ทั่วถึงเมื่อวานนี่ค่ะเมื่อวานนี้เพิ่นก็ไปมอบจนถึงสามทุ่มเนาะค่ะแต่ว่าก็ยังบ่ครบค่ะมื้อนี้พ่ออาชิตะค่ะพี่น้องที่เป็นพ่อฮักของอีหลาผู้หนึ่งเนาะค่ะพ่ออาชิตะก็ได้ทำหน้าที่แทนแทนครอบครัวของอีหลาค่ะก็ได้นำถุงยังชีพหรือถุงของใช้เบื้องต้นของครอบครัวอีหลานี่ค่ะไปมอบให้กับศูนย์ที่เพิ่นได้ประสานงานมาทางแม่หน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ได้เฮ็ดหน้าที่แทนค่ะหน้าที่แทนครอบครัวของลูกสาวค่ะพี่น้องค่ะส่วนอีหลาเองเนาะค่ะพี่น้องก็ได้เดินทางมาจากศรีสะเกษเพื่อที่จะมาสมทบกับดาราที่แสดงหนังเรื่องคายอ้อล่ะค่ะกับพ่อโจเนาะค่ะพี่น้องอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเพื่อที่จะพบพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางจังหวัดร้อยเอ็ดก็มาให้การต้อนรับดาราหนังเรื่องคายอ้อก็อาญะคือเก่าเนาะค่ะอบอุ่นคือเก่าค่ะเห็นภาพยามใดก็อบอุ่นยามนั้นค่ะมาให้การต้อนรับหลายคือเก่าค่ะพี่น้อง ค่ะส่วนมื้อแลงเนาะค่ะก็จะไปพบพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะได้ยินว่าวัฒนธรรมจังหวัดเพิ่นก็จะพากันมาเบิ่งหนังเนาะค่ะมื้อแลงนี่ค่ะค่ะอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะพี่น้องค่ะเห็นยามใดก็อบอุ่นยามนั้นพ่อแม่พี่น้องก็มาให้การต้อนรับคือเก่าส่วนหนังคายอ้อตอนนี้เพิ่นก็ได้เริ่มออกมาเว้าแล้วเนาะค่ะว่าทะยานสู่แปดสิบล้านค่ะพี่น้องแต่ว่าคาดว่านี่น่าจะถึงแล้วล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ยังใส่คำว่าทะยานสู่แปดสิบล้านอยู่เนาะค่ะหลายๆคนก็เชียร์เนาะค่ะพี่น้องเชียร์ให้ถึงร้อยล้านเร็วๆค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าถึงร้อยล้านเนาะค่ะเตียนนท์เตียวบอโจเพิ่นก็จะโกนหัวบวชเลยค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะบวชเลยค่ะค่ะพี่น้องหลายๆคนนี่ก็บ่แม่นแค่เชียร์เนาะค่ะหลายๆคนนี่ก็เตรียมตัวแล้วเตรียมตัวที่จะไปแห่แห่นาคค่ะไปงานบวชของพ่อนนท์เนาะค่ะพี่น้องค่ะถึงแน่นอนเนาะค่ะพี่น้องว่าบ่ ค่ะพ่อแม่พี่น้องให้การสนับสนุนขนาดนี้ให้การต้อนรับขนาดนี้เนาะค่ะบ่ว่าพ่อโจแล้วก็อีหลาสิไปจังหวัดใดสิไปโรงหนังใดก็พ่อแม่พี่น้องก็ให้การต้อนรับอาญาคือเก่าค่ะคาดว่ากสินาจะถึงเร็วๆนี้แหละเนาะค่ะร้อยล้านพ่อนนท์ได้บวชแน่นอนค่ะพี่น้อง ค่ะส่วนมื้อเช้านี้เนาะค่ะพี่น้อง หลายๆคนก็เห็นในเพจค่ะเพจของปอใสค่ะพี่น้องของปอใสคือครูปอค่ะพี่น้องเพิ่นก็เพจของเพิ่นมาปอใสเนาะค่ะก็คือครูปอค่ะครูปอเพิ่นก็ได้เคลื่อนไหวในเพจของเพิ่นอำลาสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะค่ะพี่น้องค่ะได้ยินข่าวนี้ก็อดตกใจบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าตั้งแต่เริ่มติดตามอีหลาอุ๋งอิ๋งมาหลายๆคนก็จะคุ้นกับครูปอเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าอีหลาอยากเปลี่ยนสคริปต์หรืออีหลาอยากร้องเพลงหยังจังซี่นะคะพี่น้องอีหลาก็จะไปอ้อนครูปอค่ะเวลาเห็นอีหลาอ้อนครูปอก็เป็นตาฮักตาฮักค่ะพี่น้องค่ะช่วงที่เพิ่นมาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะค่ะก็ตอนนั้นก็ยังคิดฮอดเพิ่นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะก็เพราะเพราะว่าก็บ่ค่อยได้เห็นหน้าเนาะค่ะตอนเพิ่นอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงลูกสาวอยากได้หยังลูกสาวก็แล่นไปอ้อนครูปอ เวลาเห็นลูกสาวไปอ้อนครูปอนี่พ่อแม่พี่น้องก็เตรียมตัวแล้วเนาะค่ะว่าจะต้องมีอีหยังเปลี่ยนแปลงแน่นอนเลยค่ะต้องมีสคริปต์อีหยังเปลี่ยนแปลงแน่นอนก็ท่าเบิ่งกันตลอดเลยเนาะค่ะ เพราะเพิ่นมาอยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ส่วนหลายกับบางคนที่ บ่ได้ติดตามสาวน้อยลำเพลินโชว์ตลอดที่ติดตามแต่อีหลาไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงจังซี่นะคะพี่น้องก็จะบ่ค่อยเห็นครูปอปานใดเนาะค่ะค่ะแล้วก็มื้อเช้านี่ก็มีการเคลื่อนไหวในเพจของเพิ่นเนาะค่ะในเพจของครูปอว่าครูปอลาลงจากสาวน้อยเพชรเอ่อสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วเนาะค่ะเพิ่นก็ขอบคุณผู้บริหารเพิ่นก็อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็ตั้งแปดปีเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นไปก็คิดฮอดเพิ่นอยู่เนาะค่ะค่ะบ่ว่าครูปอสิไปอยู่ไสก็ขอให้มีความสุขเนาะค่ะพี่น้องขอให้มีความสุขในสิ่งที่ครูปอเลือกค่ะในเส้นทางที่ครูปอเลือกก็ขอให้มีความสุขหลายๆค่ะก็ยังคิดฮอดเพิ่นอยู่คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะตั้งแต่อีหลามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เนาะค่ะพี่น้องส่วนหนึ่งก็ฮู้จักกับอีหลาย้อนว่าอีหลาเว้าอีหยังออกมาเกี่ยวกับตัวเลขนี่ส่วนหลายก็จะสัมพันธ์กับการไปเที่ยวเพื่อนบ้านหรือการเที่ยวในประเทศไทยเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มีคลิปนึงค่ะพี่น้องมื้อนี้มันเด้งขึ้นมาซึ่งป้าแขกก็ได้ยินแต่ข่าวซึ่งป้าแขกก็บ่เคยเห็นคลิปนี้จักเทื่อค่ะพี่น้องเพราะว่าช่วงที่อีหลามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆป้าแขกก็ยังทำงานอยู่ก็บ่ได้ติดตามทุกคลิปเนาะค่ะพี่น้องก็ได้ยินแต่ข่าวค่ะพี่น้องค่ะอยู่ๆมื้อนี้มันก็มีคลิปนี่เด้งขึ้นมาค่ะพี่น้องอดตื่นเต้นบ่ได้ค่ะพี่น้องถึงแม้ว่ามันจะผ่านมาโดนแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปนี้นำกันค่ะ
วันที่สิบสี่นี่เพิ่นสิมาหา
น่า โอ้ บอกไปอ่าอ่ามาแล้วครับมัน
เจ็ดพอคอว่างพอดี
ฟ้าเจ็ดพ่อข้อว่างพอดีแม่
เรียนอยู่ชัยภูมิแล้วพอดีแล้วนั่น
เออ
เรียนอยู่ชัยภูมิแล้วพอดี โอ้ยข่อยรู้จักแล้วว่าว่างกัน
โอ้ โอ้ที่ที่เขาไปเซ็นสัญญาเนาะ อ่าจะเอาใส่มาให้องค์หญิงน้ำเนาะ ครับครับวันที่เจ็ดจองไว้เลยจากคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้จากล้านกว่าสิบสองล้านเนาะ โอ้สาธุสาธุ
แม่ต่อยพอพิทักษ์ได้สิบสองล้าน
งวดไหนเธอจักร้อยยี่สิบล้านเด้อ
ได้ก็บ่แม่นได้น้อยๆเนาะค่ะพี่น้องได้ตั้งสิบสองล้านโอ้ยดีใจนำเพิ่นค่ะค่ะขนาดผ่านมาเวลาผ่านมาตั้งสองปีแล้วได้ยินก็ยังขนลุกเลยที่อีหลาไปออกรายการโทรทัศน์กับทีมหนังเรื่องคายอ้อเนาะค่ะพี่น้องพิธีกรเพิ่นก็ได้ถามว่าอีหลาบอกหวยก่อยคนถูกรางวัลที่หนึ่งแม่นบ่อีหลาก็บอกว่าแม่นเนาะค่ะพี่น้องแล้วเพิ่นให้หยังให้เอ่อทองหนึ่งบาทค่ะป้าแขกก็ยังคิดอยู่เลยค่ะพี่น้องว่าเอ้าป้าแขกคือพลาดคลิปนี้ก็ได้ยินแต่ข่าวเนาะค่ะแต่ว่าคลิปนี้บ่เคยเห็นอีหลีค่ะพี่น้องค่ะอยู่ๆมื้อนี้มันก็เด้งขึ้นมาเห็นค่ะพี่น้องขนาดเห็นย้อนหลังมาสองปีไปแล้วเนาะค่ะที่เรื่องนี้ผ่านมาตั้งสองปีไปแล้วก็ยังอดขนคิงลุกบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะตั้งแต่มื้อนั้นจนถึงมื้อนี้เนาะค่ะอีหลาก็จนเป็นสัญลักษณ์เลยค่ะว่าถ้าอีหลาเว้าตัวเลขอีหยังออกมานี่ทุกคนก็จับจ้องแล้วค่ะพี่น้องเตรียมตัวไปเที่ยวต่างประเทศหรือเตรียมตัวไปเที่ยวประเทศไทยแม้กระทั่งมื้อนี้เองค่ะพี่น้องมื้อนี้อีหลาไปพบพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะอีหลาก็บอกว่าให้ไปซอยเบิ่งหนังเรื่องคายอ้อแหน่เด้อค่ะก็ยังมีมีเสียง เอฟ ซี ค่ะมีเสียง เอฟ ซี เว้าลงมาเลยค่ะว่าเนี่ยใกล้รางวัลที่หนึ่งแล้วนี่จะมาเบิ่งอีกรอบหรือเบิ่งอีกหลายๆรอบก็อีหลาบอกมาก่อนค่ะค่ะพี่น้องเป็นตาฮักดีอีหลาก็บอกว่าเอางวดที่แล้วก็ยังบ่ได้จ่ายเขาอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเป็นตาฮักค่ะค่ะนี่ล่ะค่ะเทพีแห่งโชคลาภอีหลีเนาะค่ะพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี หลายๆคนนี่ให้ฉายาอีหลาแบบนี้เลยค่ะพี่น้องว่าเทพีแห่งโชคลาภซึ่งก็แม่นอีหลีเนาะค่ะแต่ละคนนี่หลายๆคนที่มีโชคมีลาภกับอีหลานี่ก็จะได้ตลอดค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดดวงยังบ่สมพงษ์หรือโชคลาภยังบ่มาดวงยังบ่มาก็จะยังบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องผู้ที่เพิ่นมาฮอดมาถึงแล้วเพิ่นก็ได้ค่ะพี่น้องร่ำรวยไปกับอีหลาก็หลายคนแล้วเนาะค่ะ ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดอีหลามาตั้งแต่แรกๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือพ่อกานต์ชัยพ่อนนท์เนาะค่ะเพิ่นก็เชื่อค่ะเชื่อเรื่องนี้เนาะค่ะพี่น้องเชื่อหลายๆอย่างในตัวอีหลาค่ะจนพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็เชื่อว่าอีหลาน่าจะเป็นผู้ใดผู้หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องที่ได้กลับชาติมาเกิดค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปฟังพ่อกานต์ชัยเว้าถึงอีหลากับพ่อนนท์เนาะค่ะพี่น้อง
คลิปหยัง
คลิปที่ว่า อุ๋งอิ๋งว่า หนูก็บ่เคยหยังหนูก็สิเว้าให้พ่อกับแม่ฟังหยังประมาณนั้นล่ะว่า
อืม
ทุกอย่างที่ที่ผ่านมามัน มันแวบเข้ามาในมันเป็นภาพเข้ามานางว่า คือนางสิเห็น
อืม
ก่อนหมดซุอย่าง
อืม
นางสิเห็น อย่างสมมุติว่า เหมือนกับเคย
เหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้ว มันอยู่ในหัวนางแบบเป็นเป็นภาพเทาๆนางว่าเป็นภาพเทาๆเป็นสีเทาคือ
อืม อืม
อยู่ไสก็ช่างมันสิเป็นแบบว่าเหมือนเหมือนเคยไปมาแล้วเหมือนเคยไปมาแล้วจั่งซี้น่ะ
บ่ธรรมดาดอกคนคนธรรมดาก็มีให้เลขคนอย่างคนสองเที่ยสามเที่ยมานี่เนาะ
แนวแนวแนวอยากแนวกินอ่ะ
ฮะ
กินแต่อันแนวแนวผู้เฒ่ากิน
กินกล้วยกินยังไงดิ
กินก้อยกินก้อยกินลาบกินจั่งซี้แหม ข้อยเชื่อตั้งแต่มื้อข้อยขับรถเข้าไปศาลแม่ฮันนี่
พ่อกานต์ชัยกับพ่อนนท์นี่เพิ่นก็เชื่อสนิทใจแล้วเนาะค่ะว่าอีหล่านี่บ่แม่นคนธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าให้
ข้อยเคยเว้าให้ฟัง
ให้เลขถูกให้หวยถูกมาหลายงวดนะคะพี่น้องแต่เพิ่นเว้าณตอนนั้นอีหล่าก็เข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆเนาะค่ะแต่ช่วงนั้นก็ให้ถูกมาเรื่อยๆค่ะ
ข้อยเชื่อตั้งแต่นั้นมา แล้วบัดนี้ขึ้น ขึ้นรถ มันสิออก ซื้อหยังสองห้าซื้อห้าสอง
จนพ่อนนท์เองค่ะพ่อนนท์มันก็ได้เว้ากับพ่อกานต์ชัยค่ะว่าอีหล่าบ่แม่นคนธรรมดาแน่นอน
บัดนี้ก็บอกอีกมื้อนี้
ค่ะตอนนี้เวลาผ่านมาก็สองปีกว่าแล้วเนาะค่ะพี่น้องจะเข้าสามปีแล้วสำหรับอีหล่ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆคนก็ฮู้แล้วเนาะค่ะว่าอีหล่าบ่แม่นคนธรรมดาแน่นอนหลายๆคนก็ได้เอิ้นอีหล่าแล้วว่านางฟ้าน้อยค่ะพี่พี่น้องแม่นอีหลีเนาะค่ะหลายๆอย่างค่ะพี่น้องที่อีหล่าเฮ็ดออกมาเนาะแสดงออกมานี่เป็นนางฟ้าน้อยของพ่อๆแม่ๆ
เลขที่เพิ่นเขียนให้
เอฟ ซี ทุกๆคนเลยเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้กดไลค์กดแชร์ให้กับป้าแขกเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะสวัสดีค่ะ